ตอนที่เจ็ดร้อยเจ็ดชื่อตอนว่า ยักษ์แห่งหวงซา ร่างมหึมาได้เคลื่อนตัวอย่างช้าๆพร้อมกับหอกดูราวกับฝุ่นที่กำลังโปรยปลายลงมาช้าก่อนหลิวซางได้ร้องบอกพวกเขาทั้งหมดจึงได้หยุดลงทันทีเมื่อพวกเขาหยุดเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวของยักษ์ทรายสีทองนั้นก็พลันหยุดลงเช่นเดียวกัน เซินหุยพลันสงสัยเป็นเช่นนี้ได้อย่างไรพวกมันต้องการโจมตีเรางั้นหรือหลิวซางครุ่นคิดยักษ์ทรายสีเหลืองเหล่านี้น่าจะเป็นผู้พิทักษ์ทางเข้าหากว่าเราไม่ต้องการจะเข้าไปพวกมันก็จะไม่ทำการโจมตีเราแต่ถ้าเรายังเดินก่างเข้าไปเกรงว่ามันคงจะไม่ง่ายเช่นนั้นเขาพลันกระโดดขึ้นพร้อมกับสายฟ้าที่อยู่ในมือเนื่องจากเขาเป็นหัวหน้าทีมนี้ให้ข้าเป็นคนค้นหาความจริงก่อนในขณะที่เขากล่าวจบหลิวซางก็ได้เหยียบลงไปบนพื้นทรายแล้วและส่งผลทำให้เกิดคลื่นระลอกบนพื้นทรายท่าทางของเขาได้เปลี่ยนไปเป็นดุร้ายและพุ่งเข้าใส่ทรายยักษ์สีเหลืองนั้น เป็นการโจมตีที่ร้ายแรงนักลมหายใจที่รุนแรงทำให้รูม่านตาของหลินเฟิงหดตัวลงเล็กน้อยแน่นอนว่ายักษ์แห่งหวงซานั้นขยับตัวอีกครั้งและทุบไปที่หลิวซางด้วยกำปั้นขนาดใหญ่ ฝ่ามือสายฟ้าหลิวซางพลันตะโกนและฟาดฟันฝ่ามือออกไปทันใดนั้นก็เกิดสายฟ้าหลายสิบสายบินออกมาจากร่างของเขาสายฟ้าได้ทะลวงผ่านอากาศและในที่สุดมันก็เทลงเข้าใส่หน้าอกของยักษ์ทรายสีเหลืองยักษ์ทรายสีเหลืองได้ทรุดตัวลงทันทีและหน้าอกของยักษ์นั้นก็กลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ในขณะที่หลิวซางร่อนลงสู่พื้นยักษ์ทรายสีเหลืองก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆอาจเป็นเพราะข้อจำกัดพื้นที่แห่งนี้เหตุการณ์นี้จึงทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายออกไปมากมายยักษ์ทรายสีเหลืองได้แตกตัวออกกลายเป็นเม็ดทรายอย่างเงียบๆโดยไม่เหลือร่องรอยใดๆตันหยุนพันเย้ยหยันเห็นท่าทางดุร้ายแต่ก็แค่เสือกระดาษหลินเฟิงขมวดคิ้วแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเขารู้สึกสังหรณ์ใจว่ายักษ์ทรายสีเหลืองนั้นน่าจะจัดการไม่ได้ง่ายๆแล้วมันก็แค่สิ่งของต่อไปมอบให้ข้าจัดการก็แล้วกันเขาพลันเดินออกไปเพียงสองก้าวก่อนที่เขาจะตกตะลึงอีกครั้งเมื่อทรายสีเหลืองได้ลอยขึ้นและรวมตัวเป็นยักษ์ทรายอีกครั้งมันเกิดขึ้นได้อย่างไรคราวนี้แม้แต่หลิวซางเองก็ยังตกใจอะไรกันเนี่ยตันหยุนไม่พอใจและก็เหยียดมือของเขาออกไปทันใดนั้นใบมีดแห่งสายลมก็พลันบินออกมาจากท้องฟ้าและพุ่งเข้าชนกับยักษ์ทรายเหลืองเหล่านั้นทรายและฝุ่นที่ประกอบกันเป็นร่างของยักษ์ทรายสีเหลืองได้ปรากฏรอยขีดข่วนขึ้นหลายรอยชั่วครู่ต่อมากลุ่มทรายที่อยู่บนพื้นก็พลันลอยขึ้นและในไม่ช้ารอยขีดข่วนนั้นก็ได้หายไปและถูกซ่อมแซมขึ้นพวกมันสามารถฟื้นตัวเองได้ตันหยุนพลันคิดได้ในที่สุดใช่ดวงตาของหลิวซางพลันดำดิ่งลงเล็กน้อยต่อให้สู้จนตัวตายก็คงยากที่จะจัดการได้ตันหยุนพลันทนไม่ไหวอีกต่อไปและกล่าวขึ้นพวกมันเป็นตัวอะไรกันหากว่าพวกมันยังสามารถฟื้นตัวได้พวกเราจะสู้กับพวกมันที่สามารถฟื้นตัวได้อย่างไร จากนั้นตันหยุนจึงรีบพุ่งตัวเข้าไป ช้าก่อน หลิวซางได้ตะโกนเรียกขึ้นมา แต่ก็หยุดตันหยุนเอาไว้ไม่ได้ เมื่อเห็นตันหยุนปลุกยักษ์ทรายสีเหลืองทั้งหมด หลิวซางจึงทำได้เพียงตะโกนออกไป เริ่มต่อสู้ เขาและเซินหุยรีบพุ่งตามออกไป เมื่อพวกเขายกมือขึ้นโจมตีใส่ยักษ์ทรายสีเหลืองครั้งแล้วครั้งเล่า พี่หลินเฟิง ท่านไม่เป็นอะไรหรอ เมื่อมองไปเห็นว่าหลินเฟิงไม่ได้เคลื่อนไหว หลานหลิงจึงได้ถามออกไปอย่างสงสัย หลินเฟิงมองออกไปที่การต่อสู้ด้านหน้า แล้วพูดเสียงเบาพร้อมกับรอยยิ้ม รอก่อน ยักษ์ทรายสีเหลืองทั้งหมดมีห้าตัว เนื่องจากหลินเฟิงและหลานหลิงยังไม่ได้เข้าร่วม ดังนั้นตันหยุนและหลิวซางจึงต้องแบ่งกันมากกว่าคนละตัว บนผืนทรายมีการต่อสู้ที่ดุเดือดและเกิดฟ้าร้อง สายลมรุนแรงพร้อมกับเสียงดังก้องไปทั่วพื้นที่เปิดโล่งแห่งนี้ พลังโจมตีของยักษ์หวงซานั้นไม่สูงมาก แต่ความสามารถในการฟื้นตัวของมันนั้นน่ากลัวอย่างแท้จริง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดที่เป็นอมตะ แม้จะฆ่ามันได้หลายพันครั้ง มันก็ยังถือเป็นการสูญเปล่า แม้ว่าหลิวซางจะยังสามารถรับมือกับมันได้ แต่ฝ่ายของตันหยุนกลับยากที่จะเผชิญหน้าต่อเสียแล้ว เขาได้หลบการต่อสู้อย่างเฉียวเฉียด และหมัดของยักษ์ทรายอีกตัวก็พุ่งเข้ามาหาเขาแล้ว เขาได้กางโล่ลมออกอย่างรวดเร็ว แม้ว่าหมัดจะต่อยเข้าไปที่โล่ลม แต่ความแข็งแกร่งก็ยังทำให้ตันหยุนต้องถอยหลังออกไป เมื่อเห็นตันหยุนเสียเปรียบ อีกสองคนจึงรีบถอนตัวออกมาจากการต่อสู้ พี่ตัน เซินหุยรีบเข้ามาช่วยตันหยุน ท่านไหวหรือไม่ ตันหยุนถึงกับหายใจไม่ออกในทันที เขาได้ผลักเซินหุยออกไป แล้วเดินเข้าหาหลินเฟิงด้วยสายตาที่ดุร้าย เจ้ากำลังทำอะไร เขาตะคอกเสียงดัง พวกเราทั้งหมดกำลังต่อสู้ เจ้ากลับยืนดูอยู่เฉยๆงั้นหรือ เซินหุยพลันเดินเข้ามาและตำหนิเช่นเดียวกัน ใช่ ทำไมเจ้าถึงไม่ขยับตัว เจ้าทำให้พี่ตันของข้าเกือบจะถูกฆ่าแล้วรู้หรือไม่ หลินเฟิงพลันกล่าวออกไปอย่างเย็นชา เหตุใดเจ้าถึงเร่งรีบโดยที่ไม่ใช้สมองล่ะ การจัดการกับสิ่งประหลาดเช่นนี้มีประโยชน์งั้นหรือ ตันหยุนพลันพูดออกมาอย่างโกรธเคือง เจ้าอย่ามาพูดไร้สาระกับข้า หากเจ้าไม่สู้ เหตุใดถึงไม่ทิ้งชีวิตทั้งหมดเอาไว้ที่นี่ซะ เป็นเรื่องดีนักที่เจ้าทำตนเองราวกับเป็นวัยกลางคน เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้หรือว่าเจ้าเพียงแค่หวาดกลัว เจ้ามันก็แค่ขยะ หลานหลิงไม่พอใจกับคำพูดของตันหยุนและเอ่ยตอบโต้ออกไป พี่หลินเฟิงไม่ใช่ขยะ ท่านอย่ามาพูดว่าพี่หลินเฟิงเป็นเช่นนี้นะ เห็นได้ชัดว่าตันหยุนไม่พอใจหลานหลินเป็นอย่างมาก และเขาจึงได้พูดหยาบคายกับเธอ เจ้าหุบปากไปเลย เจ้ามีสิทธิ์มาออกความคิดเห็นด้วยงั้นหรือ ข้าไม่รู้ว่าทำไมเจ้าถึงเสนอหน้ามาเดินอยู่กับพวกเรา เจ้ามีประโยชน์อันใด ห้ามตามพวกเรามาอีก เข้าใจหรือไม่ เจ้าสองคนมันไร้ประโยชน์ ตอนนี้พวกเรากำลังเจอปัญหา ข้าขอถามเจ้า เจ้ามีจิตสำนึกบ้างหรือไม่ หลินเฟิงบันก้าวออกไปข้างหน้าด้วยดวงตาที่ลุกโชน ข้าขอให้เจ้าเก็บคำพูดเหล่านี้กลับไป บางคำมันดูรุนแรงเกินไป นั่นเท่ากับความบาดหมาง ตันหยุนหันหน้ามาโดยไม่ตอบโต้ มาเจอกับข้าไหมเล่า อย่ามาตลก หากเจ้ามีความสามารถพอ คงจัดการกับทรายเหล่านั้นไปแล้ว ไม่เช่นนั้น ก็อย่ามาตะโกนที่นี่ หลินเฟิงได้ตอบออกมาอย่างไม่ทันคาดคิด ใครบอกกันว่าข้าช่วยไม่ได้ ตันหยุนพันงุนงง เจ้าหมายความว่าอย่างไร หลินเฟิงได้กล่าวออกไปอย่างเย็นชา เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับสมอง จากนั้นเขาก็เดินออกไปข้างหน้า และในเวลาเดียวกัน ร่างกายของเขาก็กลายร่างสัตว์วิญญาณ เป็นยูนิคอร์นน้ำสีฟ้า ธาตุน้ำงั้นหรือ ตันหยุนรู้สึกประหลาดใจกับธาตุต่างๆ ที่หลินเฟิงมี พี่หลิวซางถอยออกไปก่อน ที่เหลือมอบให้กับข้าเอง หลินเฟิงเพิ่งจะพูดจบ เขาก็ตะโกนออกไป ศิลปะแห่งการแช่แข็ง หลิวซางรีบถอยออกมาอย่างรวดเร็วทันที นั่นแสงสีฟ้าขนาดใหญ่จึงได้ปรากฏขึ้น และแสงเหล่านั้นก็คือยักษ์ทรายสีเหลืองที่ถูกแช่แข็ง หลินเฟิงได้พุ่งออกไปข้างหน้า พร้อมกับหอกสีทองของเขา แสงโค้งสว่างวาบ จากนั้นยักษ์ทรายสีเหลืองทั้งหมดก็ถูกเปลี่ยนกลายเป็นก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่หลายสิบก้อน และเป็นเพราะการแช่แข็งนี้ พวกมันจึงสูญเสียความสามารถในการฟื้นฟูตัวเอง หลินเฟิงมองกลับไปที่ตันหยุน นี่คือความแตกต่างระหว่างการมีสมองและไม่มีสมอง เจ้าเข้าใจแล้วหรือยัง